ส่งลูกค้าทุกวันแอบ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายมาค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวพระเอกหมอลำดารานะคะ ทุกคนค่ะให้ทุกคนได้รับชมค่ะ ทุกคนค่ะ ก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องต้าวหยองค่ะแม่ ยิ่งดูยิ่งน่ารักแม่ ยิ่งดูยิ่งหล่อ ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ผิวพรรณออร่าเปล่งปลั่งแม่ อ่ะแม่ปูนามาอวยแล้วทุกคนก็จะหาว่าอวยเวอร์อวยเกินจริง เธอ ให้เธอจับตามองดีเลยนะคะ ต่อไปนี้จะให้พวกเธอดูคลิป และให้ทุกคนสังเกตดูรอยยิ้ม ดูแววตา ดูแบบสายตรงสายตาของเขาว่า ทุกคนดูแล้วจะต้องยิ้มตาม ทุกคนดูแล้วจะต้องมีความสุข ฉันเชื่อ ให้ทุกคนไปรับชมพร้อมกันด้วยสายตาตัวเองไปเลย แม่ปูนาพูดเยอะก็หาว่าอวยเวอร์อวยเกินจริงเธอ ทุกครั้งที่ฉันดูนะคะ คลิปนี้น่ะ ฉันยิ้มตามแล้วฉันมีความสุขมาก ฉันเห็นรอยยิ้มแล้วฉันสดใสแม่โลกทั้งใบคือสดใส มีแบบกำลังใจในการทำงาน อันนี้ไม่ได้อวยเวอร์อวยจริงนะคะ คือน้องแบบน่ารักและสดใสและเป็น แรงกระตุ้นให้เราแบบ ลุกขึ้นมาแบบสู้กับการทำงาน เวลาเหนื่อยๆเวลาท้อๆมานั่งดูคงดูคลิปดูรอยยิ้มแล้วแม่ มันซอยได้พี่น้องป้องปาย เอาเจ้าหน้ากสิวาสันอวยเวอร์อวยจริง ไปรับชมได้เลยค่ะ ความน่ารักของพระเอกหมอลำดาราต้าวหยองค่ะทุกคนค่ะไปรับชมเลยค่ะแม่
ส่งลูกค้าทุกวันแอบรักสาวไว้โรงทอหมายมันตอนพักเที่ยงน้องกับพี่กัน โรงทอนั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้ หนุ่มโรงไม้รักไม่ได้เลยเนาะสาวโรงทอก็รักไม่เต็มใจหนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก้อนใหญ่ แอบรักน้องก็จะนอนร้องไห้ ให้ลืมหลบไว้เรื่องไงแล้ว หนุ่มโรงไม้โอ้ยหนุ่มโรงไม้นอนเดียวได้ลำบากเงินไม่พอ ก็แย่งไปไม่พอ หนุ่มโรงพื้นเขารวยเลยต่อ แอบรักสาวโรงทอลีเศร้าโศกา มาเสียแห้งหลุนไว้แห้งหลุนสาวลงท่อเต่าบายสู่พี่เอ๋ยก็คิดว่าสิไปได้จังใด ยืนแบกไม่โอ้ยแบกไม่โอ้ยอยากยังอายคนน้ำตาลิ้นเต็มถนนหนุ่มลมแย่